กราบเรียนท่านผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ ผู้ช่วยผู้อำนวยการ คณะกรรมการกลั่นกรอง และคณะครูทุกท่าน ดิฉันนาง Katika Phra-Ngam ตำแหน่งครูวิทยฐานะ ครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ จะขอรายงานการประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ตั้งแต่ปีการศึกษา 2560 ถึงปีการศึกษา 2564 รวม 5 ปีการศึกษาโดยย่อดังนี้ 1. ด้านการจัดการเรียนการสอน 1.1 การสร้างและพัฒนาหลักสูตร ดิฉันได้มีส่วนร่วมวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดของโรงเรียน และนำไปจัดทำรายวิชา และหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียน และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง มีการประเมินผลการใช้หลักสูตรอย่างเป็นระบบ และนำผลการประเมินการใช้หลักสูตร มาปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้น และได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านหลักสูตรกับสมาชิกในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ 1.2 การจัดการเรียนรู้ 1.2.1 การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ดิฉันออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ท้องถิ่น และเหมาะสมกับผู้เรียน มีกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยวิธีการปฏิบัติที่สอดคล้องกับธรรมชาติของสาระการเรียนรู้อย่างหลากหลาย และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง ประเมินผลการใช้หน่วยการเรียนรู้ และนำผลการประเมินมาปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้น และได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านการออกแบบหน่วยการเรียนรู้กับสมาชิกในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ 1.2.2 จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ดิฉันมีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ สอดคล้องกับการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ธรรมชาติของผู้เรียน บริบทของสถานศึกษา และท้องถิ่น ที่มีองค์ประกอบครบถ้วนตามรูปแบบที่หน่วยงานการศึกษา หรือส่วนราชการต้นสังกัดกำหนด และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง มีกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยวิธีการปฏิบัติที่สร้างสรรค์ สอดคล้องกับธรรมชาติของสาระการเรียนรู้และผู้เรียน มีบันทึกหลังการสอน และเป็นแบบอย่างที่ดี และให้คำแนะนำด้านการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แก่เพื่อนร่วมงาน 1.2.3 กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ ดิฉันจัดการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบ เทคนิค และวิธีการที่เน้นการปฏิบัติมีความหลากหลาย ใช้สื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี การจัดการเรียนรู้ การวัดผล และประเมินผลตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดหรือผลการเรียนรู้ จุดประสงค์การเรียนรู้ และสอดคล้องกับธรรมชาติของผู้เรียนและสาระการเรียนรู้ ประเมินผลการใช้กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ และนำผลการประเมินมาปรับปรุงให้มีคุณภาพสูงขึ้น ผ่านระบบการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยการนิเทศการจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษาทุกภาคเรียน 1.2.4 คุณภาพผู้เรียน ผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ทำให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะ ตามมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดของสาระการเรียนรู้ มีสมรรถนะที่สำคัญ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร พบว่าจำนวนผู้เรียนในรายวิชาที่สอนไม่น้อยกว่า70%มีผลการพัฒนาคุณภาพเป็นไปตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด 1.3 การสร้างและพัฒนา สื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ ดิฉันสร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ นำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ เหมาะสมกับผู้เรียน สอดคล้องกับเนื้อหาสาระ มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และจุดประสงค์การเรียนรู้ มีการประเมินผล นำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้น และมีการเผยแพร่สื่อทางสื่อสังคมออนไลน์ 1.4 การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ดิฉันสร้างและพัฒนาเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลายเหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และจุดประสงค์การเรียนรู้ มีการประเมินตามสภาพจริง มีการประเมินคุณภาพของเครื่องมือวัดและประเมินผลการเรียนรู้ และนำผลการประเมินคุณภาพของเครื่องมือวัดและประเมินผลการเรียนรู้ไปปรับปรุงให้มีคุณภาพสูงขึ้น และได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสมาชิกในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ 1.5 การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ดิฉันได้ใช้กระบวนการวิจัยเพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยใช้วิธีการที่ถูกต้องและเหมาะสมกับสภาพปัญหาและความต้องการจำเป็น แล้วนำผลการแก้ปัญหาหรือการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนภาคเรียนต่อไป ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน 2.1 การบริหารจัดการชั้นเรียน ดิฉันได้รับมอบหมายให้เป็นครูที่ปรึกษา ปีการศึกษา 2560 ชั้นม. 5.8 ตอนข ปีการศึกษา 2561 ชั้นม. 5.8 ตอนก ปีการศึกษา 2562 ชั้นม. 5.12 ตอนก ปีการศึกษา 2563 ชั้นม. 5.1 ตอนก และปีการศึกษา 2564 ชั้นม. 6.1 ตอนก ดิฉันให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ในการจัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีความปลอดภัยและมีความสุข ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด มีทักษะชีวิตและทักษะการทำงาน อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ค่านิยมที่ดีงาม ปลูกฝังความเป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เสริมแรงให้ผู้เรียนมีความมั่นใจในการพัฒนาตนเองอย่างเต็มศักยภาพ 2.2 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ สังเคราะห์ จัดทำ และใช้สารสนเทศของผู้เรียนในระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ในการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ส่งเสริม ป้องกัน และแก้ปัญหาผู้เรียนอย่างเป็นระบบ 2.3 การจัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำชั้นเรียนหรือประจำวิชา จัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำชั้นเรียน และประจำวิชาอย่างเป็นระบบ ถูกต้อง และเป็นปัจจุบัน ใช้สารสนเทศในการเสริมสร้างและพัฒนาผู้เรียน และให้คำปรึกษาแก่ครูในโรงเรียน ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพ 3.1 การพัฒนาตนเอง จัดทำแผนพัฒนาตนเองที่สอดคล้องกับสภาพการปฏิบัติงาน ความต้องการจำเป็น หรือตามแผนกลยุทธ์ของหน่วยงานการศึกษา หรือส่วนราชการต้นสังกัด พัฒนาตนเองตามแผนตลอดปีการศึกษา นำความรู้ ความสามารถ และทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียน 3.2 การพัฒนาวิชาชีพ ดิฉันได้เข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำองค์ความรู้ที่ได้ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน สร้างนวัตกรรมที่ได้จากการเข้าร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และสร้างเครือข่ายชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ทั้งหมดคือ รายงานการประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ตั้งแต่ปีการศึกษา 2560 ถึงปีการศึกษา 2564 ดิฉันขอขอบคุณคณะผู้บริหาร ผู้ช่วย หัวหน้างานทุกท่าน ที่ได้ช่วยวางแผน กำหนดขอบข่ายการทำงานอย่างเป็นระบบ ทำให้ดิฉันสามารถนำผลการปฏิบัติงานนั้น มาใช้ในการพัฒนาตนเอง และสร้างความก้าวหน้าทางวิชาชีพต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ